ครับผม มื้อนี้ก็สิพามาหางเป็ดเนาะครับผมเนาะ มาหางนกเป็ดเนาะครับ คุณครับผม มันสิงอยอยู่นำข้างแท้คุณครับ ดูนะครับ งอยข้างแท้นะครับผม ลอยในน้ำก็มีนะครับผม ลอยในน้ำก็มีนะครับ มันบินไปไปไป เบิ่งว่า ครับผม นะครับ ผมจั่งเบิ่งกันนะครับ ว่าจะหางแล้วว่าสิเป็นได มันสิถืกบ่นะครับผม เดี๋ยวสิพาไปหางนะครับบัดนี้ นะครับผม เราก็สิมาตัดหลักก่อนนะครับ ตัดหลักก่อน ตัดหลักไปเสียบ ไล่ตอกไว้ หามีตัวถืกตัวหยังมันสิพาลัก มันสิพากลับเฮาหนีนะครับ ตัดเอาไปเสียบไปตอกไว้นะครับ สี่หลักนะครับ เฮามีสี่หลัง ตัดสี่หลัก สี่หลักพอดี พอมีสี่หลัง บ่ยากครับผม ตอกใส่ดินไว้นะครับ ตอกใส่ดินไว้ เพราะมันอยู่ เพราะมัน ถ้ามันถืก มีตัวถืกตัวหยัง มันสิบ่ได้พากลับเฮาหนีไปสั่นละ ป้องกันไว้ก่อนนะครับ เสียบผูกไว้ <coughs> ว้า อากาศก็ยังเย็นๆ อยู่ครับผม ยังเป็นน้ำแข็งเลยครับนี่ ครับ เป็นน้ำแข็งอยู่ครับนี่ น้ำแข็งอยู่เลย ยังบ่ทันละลายนะครับ ทันละลายเบิดนะครับ อากาศตอนนี้ก็อยู่ประมาณจัก 2-3 องศานี่นะครับผม จั่งไปเบิ่งไป สิพาไปใส่บัดนี้ หลักเฮาก็ตัดได้แล้ว หลักมัน หลักไปตอกเสียบดินไว้ เฮาจะตอกเสียบดินไว้นะครับ ป้องกัน สี่หลัก ป้องกันไว้บ่ให้มันพาหนีครับ แหลมๆ เฮ็ดแหลมๆ ไปจั่งซี้นะครับ ตอกเสียบดินไว้ครับ ถ้าดินมันก็บ่แข็งนะครับ เพราะมันเป็นน้ำเป็นดินไฮ่นานะครับผม ไปครับ ใส่กันเฮา หางเบิ่ง เห็นไหน มีหยังมาถืกวะ ครับ เฮาสิใส่นำคันแทครับเนาะ นี่ครับ ไฮ่นาเนี่ย หม่องมันเป็นน้ำหม่องหยังนี่ หามันลงเหยียบลงหยังนะครับ นี่ครับ เป็นน้ำมาเจาะไอ้แจะแล้วมันนี่ ทางนี้นะครับ หลังหนึ่งเฮา ครับ หางอยู่ซื่อนี่แหละครับ หลังหนึ่งครับ นี่ครับ นี่เฮาสิเอามาหาง ให้มันเหยียบนะครับเนาะ นี่กับตัวนี้นะครับ ให้มันเหยียบ มันเหยียบ เฮาหางกดปั๊บไปจังซี่ มันมา มันเหยียบตัวนี้ปั๊บ เหยียบตัวนี้ลงปั๊บ นี่ก็เดี่ยงปึ๊บจังซี่ มันก็หนีบขาปั๊บหลุดนะครับ เอา อันนี้คือเว้าสาธิตไปนะครับ แต่ว่าความจริงจักสิเป็นจังไดนะครับผมเนาะ ลองมึงครับผม อันนี้ละ เดี๋ยวเราสิใส่ เอาเจาะหน่อยๆครับ นี่สินี่ครับ แต่ไม่เหยียบนี่ก็ นี่ครับ ใส่วางไว้จังซี่ครับ เดี๋ยวเราก็ตอกไว้ ตอกรัดไว้ ค้อนเฮา ตอกรัดไว้ กันมัน ให้มันถืกมันยัง ให้มันพาหนีนะครับ นี่ มัดไว้เลย มัดไว้ครับ ใส่ไว้จังซี่ โอ้ เฟียงมานั่นไว้จักหน่อย เฮ็ดบ่ให้มันเห็น มันจะตื่น ปกไว้บางๆ จักหน่อย ปกไว้บางๆนะครับ บางๆ อ้อมๆ ไป มันมา มันก็มาตอด แต๊ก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  หม่องบวก เอา หลังแรกเฮา แล้วไป เสร็จสมบูรณ์ เฮาก็ใส่ไว้นำข้างคันแทจังซี่นะครับ ใส่ไว้เทิงคันแท ย้านคนย่างมาเหยียบ <laughs> ย่างมาเตะมาหยัง เฮาก็ใส่ไว้จังซี่นะ ฮอยมันตอดไป มันมีหนามมีหยังนี่ ฮอยมันตอดกิน ฮอยมันหากินหาหยังไปเบิดแล้วครับนี่ เอา ครับ ต่อไปเฮาใส่ต่อไป มันขี้มัน มันขี้ เฮาสิใส่นี่จักหลังหนึ่งเนาะ ซั่นเนาะ เอาซื่อนี่ เป็นตาง่อย นี่ซื่อนี่ แต่ว่าขี้มัน ขี้เต็มอยู่ มันบ่หนีก็เป็นตาลงครับนี่ นี่ ตาลงเบิดแล้วครับนี่ครับ นี่ลุงหมู่นี่ เป็นตามาเบิด เอา เฮาสิใส่ซื่อนี่หลังหนึ่งเนาะ ซื่อนี่ครับ นี่หลังหนึ่ง ซื่อนี่ละ เอา ตอกไว้ก่อน ตอกหลักก่อน กันหนี ซื่อมันนั่ง ใส่ซื่อมันนั่งนี่แหละ หลังที่สองเฮา มีสี่หลังนะครับ ซื้อมาสี่หลังมาลองเบิ่ง ลองเบิ่งสี่หลังว่าสิคือบ่นะ ถ้าคือก็อาจจะมีการเพิ่มนะครับ <laughs> มีการเพิ่มเติม ถ้ามันได้ผล นี่ครับ หางปั๊บ นี่เกาะไว้ปั๊บ นี่ ลง ลั่นไว้แต่ละ นี่ก็เฮ็ดไปจังซี่ เอาไว้นี่ครับนี่ นี่ละ ไว้ซื่อนี่ละนี่ แล้วก็มัดไว้คือเก่า กันหนี เอาครับ สองหลังนี้ดิบาดนี้ แล้วก็เอาเฟียงมาคือเก่า ไป อีกสองหลัง คุณละเฮา มาลึกต่อไป หาหม่องเป็นตานั่ง เนี่ย มันข้ามไปข้ามมาเนาะครับนี่ เอาใส่หม่องมันข้ามไปข้ามมาเลยครับนี่ครับ ทางมันข้ามไปข้ามมาอยู่นี่ จนแปนเบิด ที่นี่ก็แม่น นี่ ข้ามขึ้นข้ามลง เขาสิเอาซื่อนี่ครับ เอาแอบๆ เนี่ย ให้มันข้ามขึ้นข้ามลงข้ามไปข้ามมา แปนเบิดมัน เนี่ย เนี่ย แปนเบิด เอาเลย เอาซื่อนี่นะครับ จังๆ เลยหม่องนี่ ข้ามขึ้นข้ามลง ว้า เดี๋ยวหลังสุดท้ายครับ หลังสุดท้ายบัดนี้ หลังที่สี่ สุดท้ายละ เดี๋ยวหม่องนี้นี่ งามคือกันครับ ข้ามขึ้นข้ามลงห้อย โอ้ย เปลี่ยนเบิดเอาโลด นะครับ ห่างเลยครับ บีบกดลงปั๊บ ตัวนี้คล้องปั๊บโลด นี่ ห่างง่ายๆ ครับผม นี่ เดี๋ยว เห็นไหมครับ โอ้ ไปครับ ห้อยข้าม ห้อยข้ามไปข้ามมาจนเปลี่ยน ปานปลาบืนบ้านเฮาโลด นะครับ ไป ปั๊บ นั่น ก็ครับ ขั้นตอนสุดท้ายเฮา ยังมาหลอกๆ มันไว้ ตอนสุดท้ายเฮา นี่ ยังมาปลุกๆ หลอกๆ ตัวๆ มันนะ ปล่อยมันปล่อย โอ้ย ช่วงนั้นก็ลงแล้ว ลงแล้ว ทางขึ้น ขึ้นบ่ ขึ้นอยู่นี่เฮาก็ นี่ ไป ปึ๊ก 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 นี่ นี่ครับ อันนี้พอ นี่ นี่พอแล้ว ผ่าน ไปครับบัดนี้ รอเบิ่งผลงาน สี่หลังเฮาก็เสร็จสรรพ เสร็จสมบูรณ์ละ ว่าผลงานหยังอยู่วะ สิได้โตได้หยังบ่ครับ นะครับ เดินทางกลับตัวบัดนี้ ให้มันได้เอากำเกาะมาใส่น้ำนี่โอ้ย คือสิคักว่ะ มันบ่ได้เอามาเนาะครับเนาะ นี่ไหมใส่ยังสิไหม นี่ไหม ลอยไปลอยมานี่ไหมแอบนี่ไหม นี่โอเค ครับมื้อแลง มื้อแลงตอนมายาม มื้อแลงตอนมายามสิมาใส่เนาะครับเนาะ สิเอากำเกาะมาใส่เบิ่ง สิเป็นจั่งใด เพราะผมก็ว่ามันคักอยู่แล้วนี่ จั่งซี้ พอดีคักนี่แหม มอง มันไปแหม นี่แหม เบิ่งครับมื้อแลงพุ่นละ มายามซุมนี้เอากำเกาะมานำมื้อแลง ใส่ เป็นจั่งใด ผมก็คิดว่ามันสิคักอยู่แหล้ว ครับผมเนาะ ไปครับผม รอเบิ่งผลงานมื้อแลงพุ่นละ สิเอากำเกาะมาใส่พร้อม ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ ครับผมติดตามต่อไปครับผม ผลลัพธ์สิออกมา ลักษณะจั่งใด รอเบิ่งครับมื้อแลงครับ ไปกันครับ พยายามกันครับบัดนี้ครับ ไปถืกบ่ครับ อู้ค่ำเลย เขาเปิดไฟแล้ว ค่ำเร็วครับผมหน้าหนาว จักหน่อยก็มืดลงรถได้เนี่ย เย็นเย็นเย็นครับเย็น ตอนนี้ก็น่าจะประมาณจัก มื้อแลงนี่สิติดลบอยู่หรอครับผม ลบประมาณ1องศาประมาณนี้แหละบ่0องศาก็1องศาประมาณนี้แหละครับ พุ่นน่ะ ยังเป็นน้ำแข็งคือเก่าอยู่หม่องนี่ ในสานี่ สานี่ก็ยังเป็นน้ำแข็งคือเก่าอยู่ครับเบิ่ง นี่ เป็นน้ำแข็งอยู่ครับ เฮ้ย หนาวหนาวหนาว เย็นครับเย็น ฮึบ เอาครับถืกนะครับถืกถืกถืก ถืกครับถืกถืกถืกครับ นี่ครับ เอาได้ผลครับได้ผลได้ผลครับ ได้ผลครับได้ผล ถือนะครับถือครับ โอ้นั่น ได้ผลครับได้ผลได้ผลอยู่ โอ้ ตัวนี้ครับผม ตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับผม เก็บกันครับผม ขออนุญาตเก็บนะครับเนาะ นี่ครับ ขออนุญาตเก็บกันครับ กอมกอเขาก็เอามาใส่ไว้อยู่ ใส่ไว้ตอนมื้อเช้านี่นะครับ กลับคืนไปเอามาใส่นะครับเนาะ เอามาใส่ไว้ประมาณหกเจ็ดลังนะครับ คืนไปเอามาใส่ไว้ นี่แหละ เอาใส่ไว้คือเก่านะครับผม กอมเกาะ โอ้ ค่ำแล้วครับผม ค่ำแล้ว ค่ำแล้ว คุณ ใส่ไว้คือเก่าแล้วนะครับเนี่ย ครับ หลังนี้บ่ถืกครับผม อันนี้บ่ถืกครับ กอมเกาะเอามาใส่ไว้มื้อเช้า กลับไปเอามาใส่ไว้นะครับ ก็โอ้ ค่ำ ค่ำแล้ว ค่ำแล้ว เห็นบ่ต้องครับนี่ พุ่น ซุมนี่ก็สิบินลง พุ่น สิลงฟัง อยากลงคือกัน แต่ว่าเฮามากวนมันครับ โอ้ เย็น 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 หลังนี้ก็บ่ถืกครับผม โอ้ กอมเกาะหลังหนึ่งใส่ไว้พุ่น กงจงอยู่ครับ เห็นบ่ครับ ใส่ครับ นะครับ หลังหนึ่ง กงจงเลย กอมเกาะฮะ โอ้ เดี๋ยวอยู่พุ่น ทางพุ่น ที่นี่สามหลัง อยู่พุ่นอีกหลังหนึ่ง แต่ว่ากอมเกาะก็ใส่ไว้อีกอยู่ครับ อยู่พุ่นก็ได้ ครับผม ไปเบิ่งกัน โอ้ ติดตามกันไป ว่าสิถืกบ่ แต่ว่ามาแล้วครับ แต้มหนึ่งแล้วครับ ตอนนี้ มาหนึ่งแต้มแล้วครับ โอ้ ค่ำแล้วครับ หึ มีเสียงครับ มีเสียง เสียงครับเมื่อกี้นี่ เสียง มีเสียง มีเสียง คิดว่าถืกแล้วครับ ถืกครับ ถืก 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 ถืกอีกแล้วครับผม ถืกอีกแล้วครับ ถืกอีกแล้ว ถืกอีกแล้วครับ ถืกอีกแล้วครับ โอ้ สองแต้ม สองแต้ม โอ้ นี่ถือกอมกอครับนี่ กอมกอมาใส่ไว้นะครับนี่ ถือกอมกอครับนี่ นี่ถือกอมกอ ถือกอมกอ ผมขอเก็บก่อนครับผม เก็บก่อน ขอเก็บก่อน นี่ครับ สองแต้มครับ สองแต้มครับพี่น้อง นี่ครับ ถือกอมกอครับนี่ครับ ถือกอมกอนะครับเนี่ย กอมกอมาใส่ไว้มื้อเช้า คือก็สิใส่ไว้ขึ้นไว้คือเก่านะครับเนาะ นี่ครับมันถืออยู่นี่เมื่อกี้ นี่ ถือกลมเกาะ เกาะหลังนี่ กลมเกาะหลังนี่ ถืออยู่ซื่อนี่ครับ เขาก็สิใส่ไว้คือเก่าครับผม เดี๋ยว ข้างพี่ก่อน ใส่ไว้ เก็บก่อนครับเก็บลืมเก็บ เก็บก่อน ครับ เบิ่งซุ่มนี่ อันนี้ก็ใส่ไว้อยู่ นี่ ผมขอหลังนึงก็ใส่ไว้ที่นี่นี่ครับ นี่หลังนึง ค่ำมืดแล้วครับ นี่ครับหลังนึงผมขอ ใส่ไว้นี่ครับ ถือว่าผ่านนะครับเนาะ 2 แต้มนะครับเนาะ คลิปนี้ก็ขอปิดคลิปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ